สวัสดีครับ สวัสดีแฟนคลับ FC ครับ นี่ก็วันที่ 21 สิงหานะครับ นี่บรรยากาศยามแลงๆ ครับ บ้านบ่าวเบียร์ <laughs> ครับ มาอยู่บ้านได้สองสามมื้อแล้วครับ นี่ โอ้ นี่ครับ เมื่อคืนก็ฝนย้อยลงมาหน่อยหนึ่งก็หญ้าซุ่มมาแน่ครับ เริ่มมีสีเขียวแล้ว นี่ปลูกหญ้าไว้ถ้าเลี้ยงงัวครับ เดี๋ยวสิพามาเบิ่งครับ อีกหนึ่งอย่างครับ อยู่บ้าน นี่บ่าวเบียร์ได้มาเลี้ยงใหม่ครับ นี่ แป๊บ นี่ครับ สัตว์เลี้ยงใหม่ครับ <laughs> หมูป่าเหมยซานนะครับ เหมยซานลูกผสมครับ นี่ครับ จากลุงกับป้าครับ เพิ่นให้แนวมาครับ มาเลี้ยง เอาแนวครับ หนึ่งตัวผู้กับสองตัวเมียครับ นี่ เป็นเลี้ยงแบบบ่ใส่หัวอาหารนะครับ เลี้ยงแบบกินผักกินหมี่กินเศษอาหารเพิ่นว่า นี่เลี้ยงง่ายครับ เป็นเหมยซานลูกผสมนะครับเพิ่นว่า ตัวลายๆ จักแม่นบ่บุนี่ <laughs> นี่ครับ อันนี้ก็จะเป็นฮำไว้เสริมครับ นี่ รำข้าวนะครับ อันนี้ก็เอามาจากโรงสีครับ สีข้าว กินผักกินหญ้าครับ เพิ่นว่าหมูหมู่นี้เลี้ยงง่ายๆ ครับ ให้เป็นไอ้ผักจอก ผักตบชวาจั่งซี้ครับ ผักโป่งนี่ครับ อยู่บ้านเพิ่นเอิ้น นี่ก็กินดีครับ นะครับ แต่ก็มีพวกเศษข้าวเหลือครับ นี่มาเทลงนี่ครับ กินหมดครับ มีอ่างน้ำไว้ให้ครับ มาเลี้ยงได้ประมาณอาทิตย์หนึ่งแล้วครับ ก็โตใหญ่ขึ้นหลายครับ นี่อายุประมาณ 2 เดือนนะครับ ว่าเลี้ยงไปอีกประมาณ 4-5 เดือนนี่ก็จะเริ่มเป็นหนุ่มเป็นสาวกันแล้วครับ เลี้ยงง่ายโตไว นี่ครับ นี่เพิ่นก็ให้บ่าวเบียร์มานะครับ ให้มาเป็นหน่อเป็นแนวเพิ่นว่า ป้ากับลุงครับ โอ้ ขอบคุณเพิ่นหลายๆ ครับ หมูป่าเหมยซาน เหมยซานลูกผสมนะครับนี่ ว่าเลือกเอาเป็นลูกผสม เพราะว่ามันสิทนต่อโรคจักหน่อยนะครับ มีเลือดป่าผสมนำ เอาครับ สิพาพี่น้องไปเบิ่งอีกครับ นี่มาใหม่อีกหนึ่งอย่างครับ นี่คือ <laughs> ห่านครับ <laughs> เดี๋ยวเป็ดก็สิตามมานะครับ เดี๋ยวห่านมาก่อน นี่ เดี๋ยวเป็ดกำลังเดินทาง ห่านหนึ่งคู่ นี่ครับ นี่ เลี้ยงไว้ครับ เลี้ยงไว้ บ้านบ่าวเบียร์นี่มันสิมีอันอีแหลวเด้อครับ เพิ่นเอิ้นอีแหลวบ่ มันมักมากินไก่น้อย กินเป็ดน้อยครับ บินโฉบมาเอาเด้ ก็เห็นในบ้านเพิ่นเลี้ยงห่านไว้ครับ แหลวบ่กล้าใกล้เลยครับ นี่ ถึงคนบ่อยู่บ่เฝ้าก็มีห่านนี่คือ เพิ่นว่าอีแหลวมันย้านมันนะครับ ห่านนี่เพิ่นเป็นหน่วยรักษาความปลอดภัยครับ <laughs> เพิ่นว่า เอ้า ลองเบิ่งคือเพิ่นครับ นี่ครับ ก็ใส่เป็นห่าน เขาเอิ้นห่านหยัง ห่านจีนบ่ครับ บ่แน่ใจ ตัวผู้กับตัวเมียครับ เอ้า มันออกแม่แพร่ลูกหลายๆ ครับ นี่เป็นสระหลังบ้านครับ อยู่สวน เดี๋ยวมื้อใดว่างๆ เดี๋ยวบ่าวเบียร์จะมาถ่ายคลิป หรือว่ามาไลฟ์สดให้พี่น้องเบิ่งนี่ เดี๋ยวมาตกปลาแล้ว <laughs> นี่นะครับ สระน้อยๆ ว่าสิมีปลาบ่น้อ นี่ครับ นี่ เดี๋ยวมื้อใดบ่ยากครับ หาหญ้าให้งัวแล้วก็ เดี๋ยวมาลองสิดเบ็ดเบิ่งนะครับ ว่าสิมีปลาบ่นะครับ นี่ ตะกี้น้ำใสดีครับ <laughs> เอาห่านมาลงได้ 3-4 มื้อนี่ก็น้ำเริ่มเปลี่ยนสีจักหน่อย <laughs> เพิ่นก็สิลงกินวัชพืชนะครับ กินผักบุ้ง กินผักกระเฉดน้ำเนาะ เอา ส่วนนี่ครับ ไฮ่นาก็แล้งครับ ปีนี้แล้งครับ โอ้ย ข้าวเหลืองหมดแล้ว มีแต่หญ้าครับ <laughs> นี่ครับ อยู่บ้านก็เลี้ยงเป็ดเลี้ยงไก่ครับ ไก่มันก็ลงไปหากินหยังบุนี่ ในป่าข้าว กินมดกินแมง อ๋อ คลิปนี้ก็พาพี่น้องถ่ายเบิ่งบรรยากาศบ้านๆ ครับ นี่ก็กลางเดือนสิงหายังบ่มีน้ำอยู่ครับ ปีนี้แล้งแฮงครับ ทุกปีนี่น้ำนี่ โอ้ ได้ใส่เบ็ดแล้วเด้ครับนี่ ปีนี้ถือว่าแล้ง แล้ง แล้งหนักมาก ทางบ้านพี่น้องเป็นจั่งใดแน่เนาะ คอมเมนต์กันได้เด้อครับนี่ <laughs> เดี๋ยวบ่าวเบียร์สิได้ไปบ้านแพงอยู่ครับ นี่ เดี๋ยวสิไปบ้านแพงก็สิไปถ่ายบรรยากาศให้พี่น้องได้เบิ่ง เพราะว่าอาจารย์ชาติเพิ่นนัดรื้อระบบรถแห่ใหม่อีกครั้งนะครับ เช็คระบบเตรียมความพร้อมสำหรับฤดูกาลหน้านะครับ สำหรับรถแห่ลำเพลินเต้ยเสดิร์ดของเรา เราสิไปเช็คเตรียมความพร้อม เช็คสายลำโพง สายแจ็ค เช็คลำโพง อันใดมันบ่ดัง อันใดมันขาด มันนี่ก็สิทำการแก้ไขครับ นี่ เอา ก็บ่ฮู้จักสิถ่ายหยังครับ คลิปนี้ก็ แหม ถืกไก่เป็นหยังบ่เนาะ <laughs> บ่แม่นไก่ตีบ่เป็นหยังหรอกครับ นี่ ไก่เลี้ยงบ้านๆ เฮา เอา สำหรับคลิปนี้ก็บ่าวเบียร์ขอฝากไว้ส่ำนี้ครับ นี่ถ่ายบรรยากาศให้พี่น้องเบิ่ง บรรยากาศอยู่บ้านครับ เอา ขึ้นไปเบิ่งหมูอีกหน่อย นี่ เอา นี่ครับ ตัวผู้ บ่าวเบียร์ตั้งชื่อว่าเจ้าขุนแผน <laughs> เพิ่นเมียสองคน แต่ว่าตัวเมียจักสิเอิ้นหยังครับ เอา พี่น้องช่วยตั้งมาแหน่ครับผม เดี๋ยวจั่งใดคลิปนี้บ่าวเบียร์ขอฝากไว้ส่ำนี้นะครับ เดี๋ยวคลิปหน้าจั่งใดก็พ้อกันใหม่ ครับ พี่น้องเบิ่งให้แหน่เด้อครับ คลิปนี้ถ่ายบรรยากาศอยู่บ้านครับ นี่ครับ ขึ้นไปนี่ก็จะเป็นบ้านบ่าวเบียร์ครับ เอา สำหรับคลิปนี้ขอฝากไว้ส่ำนี้ สวัสดีครับ